ครับ สวัสดีครับ ผมครูเชาวน์ สุวรรณชล กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ โรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราชครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้นะครับ ในสิ่งที่ท่านเห็นต่อไปนี้นะครับ ก็คือเป็นเอกสารประกอบการเรียนรู้นะครับ ในรายวิชาชีววิทยา ซึ่งเทคโนโลยีที่ผมนำมาใช้เนี่ยสามารถนำมาใช้ได้กับทุกรายวิชานะครับ ใช้ได้กับทุกแผนการสอน แล้วก็ แม้แต่โครงงานโครงการหรือกิจกรรมเพื่อสังคมเนี่ยก็นำมาใช้กับส่วนนี้ได้ทั้งหมดนะครับ ในรายละเอียดของเอกสารนะครับ หลักๆประกอบด้วยส่วนของ บทที่นะครับ ก็คือเป็นเรื่องอะไรนะครับที่เราจะนำมาเรียนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับ อย่างเช่น เรื่องที่ผมจะมานำเสนอนี้เป็นเรื่องของเซลล์ของสิ่งมีชีวิต ซึ่งเป็นเนื้อหาของระดับชั้นม สี่ นะครับ ก็จะมีจุดประสงค์ของเรื่องเซลล์ของสิ่งมีชีวิต แล้วก็มีจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับสำหรับหัวข้อย่อยๆนะครับ ในแต่ละหัวข้อนะครับ ทีนี้เรายกมาตัวอย่างนะครับ ใน เรื่องทั้งหมดเนี่ยก็จะมีสาระสำคัญนะครับ ว่าสาระสำคัญของการเรียนเรื่องของเซลล์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เป็นสาระสำคัญโดยรวมนะครับ แล้วเราถึงจะมาแยกย่อยนะครับ แยกย่อยในแต่ละหัวข้อ อย่างเช่นหัวข้อแรกเนี่ย สามจุดหนึ่ง นะครับ เรื่องเซลล์และและทฤษฎีของเซลล์นะครับ เราให้นักเรียนระบุชื่อไปนะครับ แล้วก็เรากำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้มาให้ชัดเจน ว่าในเรื่องของเซลล์และทฤษฎีเซลล์เนี่ยมีจุดประสงค์การเรียนรู้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ระบุสาระสำคัญนะครับ ซึ่งแน่นอนก็จะเป็นสาระสำคัญสั้นๆนะครับ ซึ่งเป็นองค์ประกอบหนึ่งของสาระสำคัญของทั้งหมดนะครับ และส่วนสำคัญที่เป็นนวัตกรรมเลยก็คือเรื่องของกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ในส่วนของกิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยเราสามารถที่จะออกแบบได้อย่างหลากหลายนะครับ อย่างครูท่านไหนเนี่ยจะไม่ใช้การสอนแบบสืบเสาะหาความรู้แบบ ห้า อี ก็ได้ อาจจะใช้เป็นเอ่อ พี บี แอล นะครับ ใช้เป็น Format นะครับ จะใช้อะไรก็ได้นะครับ ทีนี้ผมยกตัวอย่างที่เป็น ห้า อี นะครับ ที่ใช้อยู่นะครับ อย่างเช่นในการ สอนแบบการสืบเสาะหาความรู้หรือ ห้า อี เนี่ย มันก็จะมีอยู่ ห้า ขั้นย่อยนะครับ อย่างเช่น ขั้นสร้างความสนใจเนี่ย ผมก็เลือกใช้ที่จะเลือกใช้คลิปจาก YouTube นะครับ เนี่ยนักเรียนก็สามารถที่จะเอา คิว อาร์ code เนี่ยไปสแกนนะครับ แล้วก็ดูดูคลิปได้ล่วงหน้านะครับ แล้วก็มีการพูดคุยวิเคราะห์กันผ่านทางเว็บไซต์นะครับ ขั้นที่สองก็คือเรื่องของการสำรวจค้นหานะครับ ขั้นการสำรวจและค้นหานะครับ ขั้นตอนนี้นักเรียนก็จะไป เมื่อเรา discuss กันแล้วนะครับ ในเว็บไซต์ใน YouTube เนี่ยเราก็มาดูว่าเออ เราจะไปหาข้อมูลสืบค้นเพิ่มเติมได้อย่างไรนะครับ ซึ่งอาจจะได้จากการทดลองก็ได้ หรือการสืบค้นข้อมูลนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็จะลิงก์นะครับ ผ่านไปยังเว็บไซต์ได้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับที่เป็นเว็บไซต์นะครับ อ่านะครับ อย่างเช่นเรื่องของเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเนี่ย เราก็มีการจัดการเรียนรู้ลิงก์เข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับ อย่างเช่นเว็บไซต์นี้ก็จะเป็นลิงก์ของจุฬานะครับ ก็มีเนื้อหาต่างๆนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปก็จะเป็นรายละเอียดของในแต่ละเรื่องนะครับ ที่เกี่ยวข้อง นะครับ ทีนี้ ย้อนกลับมานะครับ ในตัวของนวัตกรรมนะครับ ขั้นอธิบายและลงข้อสรุปนะครับ ถ้านักเรียนทำการทดลองเนี่ย หรือว่าสืบค้นข้อมูลมาเนี่ย พอมีการอธิบายข้อมูลทุกอย่างเนี่ย เราก็จะเก็บในรูปของเก็บไว้ในที่ OneDrive นะครับ ก็เป็นของ Microsoft นี่เองนะครับ เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะครูเองหรือว่านักเรียนเองเนี่ยสามารถเข้าไปดูนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลกันได้นะครับ ในส่วนของขั้นขยายความรู้ก็เป็นขั้นที่ เมื่อเราสรุปแล้วเนี่ยเราก็นำความรู้เนี่ยมาขยายผล นะครับ อาจจะมีการนำความรู้เนี่ย นักเรียนรู้แค่นี้ใช่ไหมครับ สมมุติเราได้จากการเรียนรู้เนี่ยประมาณ เนื้อหาเล็กน้อยนะครับ พอเราขยายความรู้ปุ๊บ เราก็จะได้เนื้อหาที่ละเอียดมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ จากอันนี้เหมือนกันนะครับ อ่านะเหมือนเด็กพูดคุยกันในเฟซเนี่ยนะครับ เรามีเรื่องของ Facebook เข้ามาด้วยนะครับ เราก็อ่ารายละเอียดเพิ่มเติมคืออะไรนะครับ ก็มีการที่จะนำข้อมูลเนี่ยมาโชว์นะครับ มาดูว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยขยายความรู้ได้แค่ไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการประเมินนะครับ เรื่องของการประเมินเราก็จะใช้เรื่องของ ไลน์ นะครับ ก็สแกนเอานะครับ พูดคุยกันเป็นกลุ่มนะครับ หรือว่าประเมินออนไลน์ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถผสมผสานใช้ในห้องเรียนทั้งหมดก็ได้ หรือว่าบางส่วนเนี่ยใช้นอกห้องเรียนนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการประเมินผลนะครับ ที่จะ เชื่อมโยงโดยตรงกับเว็บไซต์นะครับ เพราะฉะนั้นในหน้านี้หน้าเดียวนักเรียนสามารถที่จะสแกนนะครับหาข้อมูลต่างๆ ได้จากหน้านี้เพียงหน้าเดียวนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยการทำงานผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยหลักฐานทางด้านเอกสารเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างตามยากนะครับ เราไม่ค่อยมีหลักฐานมากนักนะครับ เราสอนเสร็จผ่านไปเด็กดูเสร็จผ่านไปนะครับ พูดคุยผ่านไปนะครับ หลักฐานมีน้อย ผมก็เลยเพิ่มขึ้นมานะครับ ในเรื่องของหลักฐานนะครับ โทษทีอันนี้เป็นเรื่องของบทอื่นนะครับอ่าอย่างเช่นเรื่องของการตั้งคำถามใช่ไหมครับ ดูคลิปจาก YouTube แล้วเราก็มีการตั้งคำถามนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้แค่ YouTube อาจจะใช้ Facebook เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ในเรื่องของการสำรวจและค้นหา นอกจากเราเนี่ยที่มีเว็บให้นักเรียนแล้วเนี่ยไปศึกษาค้นคว้าแล้วนักเรียนอาจจะมาศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมเองว่า เนี่ยผมก็ไปสืบค้นที่นี่มานะ มีอะไรที่น่าสนใจก็เอามาแชร์กันนะครับ อันต่อมาคือเรื่องของการอธิบายแล้วก็ลงข้อสรุปนะครับ ซึ่งจะต้องมีการทำตาราง มีการทำรายละเอียดที่มากมายนะครับ เราก็ทำผ่าน Microsoft Word แล้วก็มาอัปเดตนะครับ อัพขึ้น OneDrive นะครับ ขั้นขยายความรู้ครับ ก็โชว์ผลงานเมื่อกี้นะครับ ผ่านเว็บไซต์นะครับแล้วอาจจะมีการประเมินความรู้สึกนะครับ และขั้นสุดท้ายก็คือเป็นขั้นประเมินนะครับ ก็มีการพูดคุยกันผ่านไลน์ว่า เอ้ย เป็นยังไงของกลุ่มนี้เป็นยังไง เพราะบางครั้งในห้องเรียนเนี่ย อาจจะไม่ทันเรื่องของการประเมิน หรือประเมินได้แค่กลุ่มสองกลุ่มนะครับ แต่ว่าอีกหลายกลุ่มเนี่ยยังไม่ได้ประเมินนะครับ การทำตรงนี้ก็ทำให้มันเอ่อเราเนี่ยเข้าถึงนักเรียนได้อย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้นนะครับ หรืออีกเรื่องนึงนะครับ อย่างเช่นเรื่องของ เรื่องของการย่อยสลายอาหาร แล้วก็การสลายสารอาหารระดับเซลล์นะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะเลือกใช้การเรียนรู้ในรูปแบบของ พี บี แอล Problem Based Learning ซึ่งมันจะต้องใช้เวลามากนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะร่นเวลานะครับย่นเวลาที่จะใช้ในห้องเรียนเนี่ยมาใช้นอกห้องเรียนก่อนนะครับ อย่างเช่นเรื่องของขั้นกำหนดปัญหานะครับ เราก็จะมีการกำหนดปัญหาพูดคุยกันที่ไลน์ในไลน์ก่อน ก่อนที่จะมาพูดในห้องเรียนนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจปัญหานะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มทำการดำเนินการศึกษาค้นคว้า ซึ่งอาจจะเป็นการสืบค้นในห้องเรียนเองนะครับ คือหมายถึงทำการทดลองนะครับ หรือแม้แต่บางเรื่องเนี่ยซึ่งไม่เราไม่สามารถทำการทดลองได้นะครับ เราก็อาจจะใช้เรื่องของสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือเว็บไซต์ต่างๆ ที่มีอยู่แล้ว เราก็รวบรวมไว้ในเว็บไซต์นะครับ หลังจากนั้นก็มีการสังเคราะห์ความรู้นะครับ สังเคราะห์ความรู้พูดคุยผ่านทาง Facebook นะครับ สรุปแล้วก็ประเมินคำตอบก็ผ่านทาง Facebook แล้วก็เสร็จแล้วก็มีการนำเสนอผลงานแล้วก็การประเมินผลงาน ตรงนี้ผมเลือกที่จะใช้ YouTube นะครับเป็นการแก้ปัญหาที่ดีมาก เพราะที่ผ่านมาเวลาให้เด็กนำเสนอผลงานทีละกลุ่มเนี่ย กลุ่มอื่นจะไม่สนใจ แต่ถ้าเราให้เด็กทุกคนเนี่ยอัพขึ้น YouTube ปุ๊บ ช่วงนั้นทุกกลุ่มจะวุ่นวุ่นวาย แต่พอถึงเวลาที่ทุกกลุ่มจะมา discuss กัน มาพูดคุยกันว่าแต่ละกลุ่มเป็นอย่างไรเนี่ย ถ้าเราใช้ YouTube เนี่ยเด็กทุกคนจะตั้งใจที่จะดูนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับ